หลังจากที่เราเย็บกระเป๋าเสร็จแล้วให้เราทำการกัดเข็มโดยเอาชิ้นปลายขามาต่อเข้ากับ ปลายขาของกางเกงที่เราทำอยู่ตอนนี้ เนื่องจากว่าปลายขาของเรานั้นในแบบนี้จะเป็นการเย็บแบบอม ดังนั้นเราจะทำการกัดเข็มก่อนที่ฝั่งหนึ่งนะคะ อย่าลืมว่าชิ้นปลายขาที่เราจะนำมาทำการเย็บตัดต่อนั้น จะมีแบ่งระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเอาไว้ชัดเจน ดังนั้นในตรงจุดนี้ให้ทำการระมัดระวังด้วย อย่าเผลอใช้ชิ้นหลังไปกัดเข้ากับชิ้นหน้า ให้ทำอย่างนี้กับทั้งสองชิ้น พอเราทำการกัดเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำไปเย็บทั้งหมดทั้ง4ชิ้นนะคะ เมื่อทำการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการเจียนตะเข็บเหลือประมาณ1เซนแบบนี้ทั้ง4ชิ้น จากนั้นให้เราทำการ รีดล้มตะเข็บ ให้เรารีดลงนะคะ ไปที่ฝั่งปลายผ้า ทำอย่างนี้ทั้ง4ชิ้น นอกจากนี้แล้ว ให้เราทำการเนาเส้นด้านล่างสุดของทั้ง4ชิ้นเอาไว้ด้วย เมื่อทำการเนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปทำการรีดเอาไว้ให้เรียบร้อย ทำแบบนี้ทั้ง4ด้าน จากนั้นให้เราทำการกัดเข็มเพื่อเย็บขาในนะคะ ขาในของเราคือตำแหน่งไหน คือตำแหน่งเส้นตรงที่อยู่ใต้เส้นเป้าของเรานะคะ ให้เราทำการกัดเข็มเส้นนี้ เข้าด้วยกันตลอดทั้งเส้นยาวลงไปนะคะ จนถึงชายปลายขาเลยนะคะ ให้กัดแบบนี้กับทั้งสองชิ้นเลย เมื่อทำการกัดเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรานำไปเย็บ ขั้นตอนนี้ให้เราทำการ เย็บย้ำทั้งตอนเริ่มและตอนจบ ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อทำการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานำไป โพ้งแบะตะเข็บ จากนั้นก็นำไปรีดให้เรียบร้อย เมื่อทำการโพ้งและรีดแบะตะเข็บเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไป ให้เราทำการเย็บ ตรงช่วงปลายขาของเราตรงนี้ โดยเราจะเริ่มจากเย็บตรงช่วงตะเข็บข้างของมันก่อน ให้เรากัดเข็มนะคะ ในช่วงเส้นของตะเข็บข้างขานี้ให้เราพับสันทบขึ้นมา ให้เส้นกิ้งของเราอันนี้ ตรงกับเส้นกิ้งของฝั่งตรงข้าม จากนั้นก็ทำการกัดเข็มลงไปเรื่อยๆ เมื่อเรากัดเข็มทั้งสองด้าน ตรงกันเรียบร้อยแล้วก็ให้เราทำการนำไปเย็บโดยเราจะเย็บย้ำ ตั้งแต่ตรงนี้นะคะลงไปจนถึงตำแหน่งเส้นตรงนี้นะคะ ทำอย่างนี้กับทั้ง4ด้านนะคะ เมื่อทำการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำการเจียนริมเหลือประมาณ1เซน ทำแบบนี้กับทั้ง4ด้าน ขั้นตอนถัดไปให้เราทำการพลิกโดยให้เราผลักเอา ฝั่งที่เป็นตะเข็บเย็บของเราเข้าไปที่ด้านใน เมื่อเราพับไปที่ด้านในเสร็จแล้วก็ให้เราทำการพับตรงตำแหน่งที่เราทำการรีด ไปวางเอาไว้ ตรงตำแหน่งที่เราได้ทำการเย็บ ตัดต่อเอาไว้นี้ จากนั้นให้ทำการ ยัดเอาตะเข็บ ริมผ้าที่เหลืออยู่นี้เข้าไปอยู่ด้านในนะคะ แล้วให้เรา วางให้ตรงกับตำแหน่งที่เราเย็บ ตัดต่อก่อนหน้านี้แล้วทำการกัดเข็ม ขั้นตอนนี้จะเหมือนกับขั้นตอนการเย็บอมตามปกติ ที่เอาไว้ใช้สำหรับเข้าขอบเอวหรือสำหรับใส่ปกคอเสื้อ เมื่อทำการกัดเข็มเสร็จเรียบร้อยตลอดแนวแล้ว ขั้นตอนถัดไปเราจะต้องทำการนำไปเย็บตกร่องดังนั้น เราจำเป็นที่จะต้องย้ายเข็ม ให้ไปอยู่อีกด้านหนึ่งคือไปอยู่ฝั่งที่เป็นด้านหน้านี้เพื่อที่ว่า เราจะได้ทำการเย็บตกร่องได้ถูกต้องดังนั้นเราจึงจะทำการย้ายเข็มโดย ให้ จับ ฝั่งที่เรากัดเข็มเอาไว้ให้ดีแล้วทำการกัดเข็ม ให้ตรงกับร่องตะเข็บเย็บไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะเวลาเรากัดเนี่ยเราต้องกัดให้มันโดนตัวเนื้อผ้าของฝั่งที่เราพับเข้ามาแบบนี้เพื่อที่ว่าเมื่อเราเย็บตกร่องลงไปแล้วมันจะได้ เย็บโดนตำแหน่งนี้พอดีให้กัดแบบนี้ไปตลอดแนวเมื่อเรากัดเสร็จแล้วถ้าเราอยากจะเช็คว่าถูกต้องหรือไม่คุณอาจจะเลือกใช้วิธีการเนา อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่ามันอยู่ชัวร์ แล้วจากนั้นเราค่อยทำการเย็บ เข้าไปตามร่องที่เป็นตะเข็บตัดต่อนี้ตลอดแนวทำอย่างนี้ทั้ง2ชิ้น ตอนนี้พอเรากัดเข็มย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เมื่อเปิดเช็คดู เราก็จะเห็นว่ามันกัดโดนตลอดแนวอย่างที่ผู้สอนบอกไว้นะคะ หลังจากนี้เราก็จะนำไปทำการเย็บตกล่องนะคะ อย่างที่บอกไว้คือให้เย็บ โดยปักเข็มและเย็บไปตามร่องของตะเข็บ ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสุดอีกด้านหนึ่งทำแบบนี้กับทั้งสองชิ้น ทำการเย็บตกร่องนะคะ แล้วก็ทำการเย็บย้ำก่อน จากนั้นก็ค่อยๆเย็บ ไปตามร่องเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้ต้องอาศัยความใจเย็นพอสมควร เพราะเนื่องจากว่ามีโอกาสพลาดได้ง่าย เย็บแบบนี้ไปตลอดจนถึงอีกด้านหนึ่งแล้วอย่าลืมย้ำให้เรียบร้อยด้วย ทำอย่างนี้กับทั้งสองด้าน